ไงสัตว์
ก็มึงไม่กลางอ่ะ
ไม่มึงจะลงคลิปป่ะไม่มึงจะลงคลิปป่ะเขาเห็นกันหมดอ่ะ
เยจันที่มาเยจันที่มา
ช้ามันคนไม่ดีเอาแต่ช้ายังคนไม่ดี
ต่อยไม่ได้
ไอ้เหี้ยโปไอ้เหี้ยขนาดโปไม่พอสกอร์ยัง6-7ไอ้เหี้ยโคตรกากไอ้เหี้ย
มึงหนึ่งกูบ้างมึงหนึ่งกูบ้าง
โอ้ยเหี้ย
มึงหนึ่งกูบ้าง
ไม่มึงกล้าลงคลิปไหมมึงกล้า
อันนี้คลิปมึงก็มีเหมือนกันอ่ะคลิปมึงก็มีเหมือนกันอ่ะเด็กไม่ลง
ต่อยร้านเกมเดียวกูเวลาชนะมันล้วงเอา
อะไรใช้ตอน
เห็นตัวนักกีฬายังบอกไอ้เหี้ยถูกเข
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
ไป ไป
ไม่มึงลงมาพัทยาเล่นไม่มึงเล่นร้านเกมเดียวกู
ถ้าโอมรวยจะเก็บไว้ซื้อสมอง ถ้าโอมรวยโอมจะไม่ไปฉลอง ถ้าโอมรวยแล้วโอมจะไม่จองหอง โอมว่าโอมเคยพูดว่าโอมจะไม่พยอง ถ้าโอมรวยคงมีสกอยไล่กรีด ถ้าโอมรวยก็คงมีลุกให้คีบ ถ้าโอมรวยก็คงทำตัวให้ปรีด และถ้าหากว่าโอมรวยคงมี6 ล้านให้พีทถ้าโอมรวยคงไม่ไป rap is now โอมคงไม่ spit ยาวไม่ได้เห็นมึงเป็นศัตรูแค่ออกมาฟัน this cloud แม่มึงยังไม่เย็ดกลับมาในตอนกู run this town ดูการ์ตูนเยอะมึงลองไปดูในแกะโดเรมอนอัดพายหนกมายืนตับเบะเพราะไอ้หนกมันโขกแม่มึงตอนดูอนิเมะหลุดมาจากกระปกขยงแล้วออกมาเป็นมากีเซะถ้าโอมรวยโอมคงไม่เล่นคอนเสิร์ตคงไม่สักหน้าผากเพราะนึกถึงหัวตอนเถิกหยิบจับจีบดูกระโปรงตอนเปิดไม่มีใครเขาบีบจีบของแม่ไอโอมตอนเกิดชวนเล่น GTA แต่ว่าโอมอยากทะเลาะเข้าใจพอเลิกกัญชาแล้วอารมณ์มันฉุดกระชากไอ้โรคที่มึงเป็นคงทรมานไปถึงกระเพาะถ้าเกิดชาติหน้าแล้วโอมรวยก็ขอให้รวยยันสุขภาพไบโพล่าละโอมบึงแกล้งบ้าละโอมพม่าละโอมตอนหน้าไม่กล้าละโอมถ่ายรูปด้วยวางท่าละโอมเจิดจ้าละโอมไว้ซะสวยที่ผ่านมามันแค่เปลือกหน้าละโอมใช่มันจบไปแล้วเรื่องมึงนี่มันหนังอีกม้วนกูเช่าใหม่อีกเรื่องหนึ่งโอเคพวกมึงพูดว่ากูไม่ใช่หรอกเพื่อนมึงผิดเองที่ก่อนฟังกูไม่ได้ตอกให้เงื่อนตึงไอ้เย็ดแม่พวกมึงก็รันไปดีวงการไม่ต้องเอาชื่อกูไปบูชายันบนบานได้เวลาเอาเลือดพวกมึงมาราดละเลงลงลานส่วนเนื้อหนังเก็บไว้ให้เฮียกินกันอิ่มเอมบนชามส่วนไอ้เฮียโต้วันทูหรือทีพีสันดานดังแล้วยิงของพวกมึงเป็นประเพณีจะไม่ได้งานแฟตฝากกูวางแผ่นซีดีสักตอนแหละว่าเที่ยวไปรอไทยเทยูเวทีเฮียพีทลอกบีดลอกเสื้อลอกเกมลอกเพื่อนลอกพี่ลอกน้องลอกเพลงลอกจริงจังลอกจัดลอกเกณฑ์อมขี้เปียกไอ้แฟนที่เมียมึงมอกรอบเมนแล้วก็พวกที่ไร้ค่าออกไปจากเรียวมึงอย่าเลอะกูอยู่ของกูดีๆสักเข้ามาเสือกเข้ามาเสอะลึกๆข้างในใจพวกมึงคงรู้ดีกว่าเนื้อจะให้ข้าวพวกมึงแดกกูเทหมาดีกว่าเยอะทำอะไรกูได้นอกจากใช้รูปกอดป้องโถไอ้พวกเฮียไม่มีใครปกออกป้องพวกมึงไม่ต้องหัวร้อนแค่ถือน้ำลายออกช่องดีกว่าด่าอิสลามแล้วค่อยมาไหว้ออกกล้องที่ให้โหนกฟีดคือทอเด็ดไม่ใช่กูเคยทำเพลงด้วยกันแต่แชทแกล้งไม่ได้ดูมีแค่นุกกี้พีที่ด่ากันอยู่กับกูมึงอยู่ในรูไม่ใช่โหนกหรอกเหรอที่อยากจะมีประเด็นกับครูรู้เมื่อปีที่แล้วมึงคือไอ้โหนกจอมหลบบีที่ทิ้งไว้ให้ยังแกล้งลืมยอมปลดหนีไปทำลูกทุ่งเอาเสียงกีตาร์ตอกกลบขอให้ทนไม่เป็นตัวเองไปได้ตลอดจนตอนจบ To already first you already fake already yup already dead.